ห้าวิธีทำให้จิตใจเข้มแข็ง วันนี้จะมาพูดถึงการทำให้จิตใจเราเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็เป็นจิตใจที่อ่อนแอ แต่ก็บอกว่าการทำให้จิตใจเราเข้มแข็งเนี่ยมีวิธีทั้งทั้งหมด ห้า วิธี ซึ่งก็ควรจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนานะครับ ทำให้เรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งหรือกล้าแข็งได้ เพราะว่าการที่มีจิตใจเข้มแข็งนั้นก็ต้องเป็นการฝึกจิตเลยทีเดียวเชียวล่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ วิธีแรกเขาบอกว่าการจะฝึกจิตใจให้มีความเข้มแข็งก็ต้องลุกขึ้นทุกครั้งนะ แล้วก็เมื่อคุณกำลังรู้สึกจะพ่ายแพ้ คุณก็สามารถลุกขึ้นมามาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ นักข่าวเคยถามนะครับ มูฮัมหมัดอาลีว่าเขาทำซิทอัพวันละกี่ครั้งในทุกๆวัน เขาตอบว่าฉันไม่นับจำนวนซิทอัพของฉัน แต่ฉันจะเริ่มนับเมื่อมันเริ่มเจ็บปวด หรือฉันรู้สึกเจ็บปวดเพราะสิ่งนั้นสำคัญกว่า เช่นเดียวกับความสำเร็จของการทำงานนะครับ คุณมีทางเลือกเสมอเมื่อสิ่งต่างๆเริ่มยากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ย้อนถามกลับมาว่า คุณพร้อมแค่ไหนที่จะสามารถจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ เมื่อมันเริ่มยากขึ้นแล้ว ถ้าคุณสามารถที่จะบังคับตัวเองให้ผ่านความท้าทายเหล่านี้ได้ แสดงว่าความแข็งแกร่งในจิตใจของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้นในตัวเองแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าคนที่ รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะพ่ายแพ้เนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะหล่อหลอมจิตใจให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการจะทำอะไรประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง ถ้ายิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วมันต้องเจอกับมรสุมอุปสรรคต่างๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ไม่เคยยอมแพ้นะครับ หรือเมื่อโดนต่อยล้มก็ได้ลุกขึ้นมาได้ตลอดนะครับ ไม่ยอมที่จะนอนแอ้งแม้งอยู่กับ เวทีแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว นิสัยแรกเลยที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำให้จิตใจเข้มแข็งก็คือทุกครั้งที่ล้ม ทุกครั้งที่พ่ายแพ้ ทุกครั้งที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่เขาก็ยังสามารถที่จะลุกขึ้นสู้ได้ต่อไปนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ต้องมีความสามารถในการอดทนรอครับ การรอนะครับ โดยที่การรอในในที่นี้หมายถึงว่าเรามีความต้องการในสิ่งนั้นสิ่งนี้มากๆเลยทีเดียว แล้วเราก็สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจให้เราสามารถที่จะหยุดรอสิ่งต่างๆได้ ก่อนที่จะถึงเวลานั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาตนเองนะครับ ในเรื่องของ ความเข้มแข็งนะ เพราะว่าบางทีมีสิ่งเย้ายวน สิ่ง เย้ายวนต่างๆเนี่ยครับ ก็อาจจะดึงให้เรานั้น ไม่สามารถที่อดทนรออะไรบางอย่างได้ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะรอ ได้เนี่ย คุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองครับ การอดทนรอเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อความสำเร็จในอนาคต แม้ตอนนี้เราจะสามารถคว้าสิ่งที่คว้าได้ตรงหน้า แต่ถ้าพยายามมากขึ้นอีกเพื่อรอมันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนี้ก็คือว่าคุณต้องเคยทำผิดพลาดเหมือนคนงี่เง่าแล้วลองใหม่อีกครั้งโดยไม่หวาดกลัวอะไร จากการสำรวจบุคคลที่ประสบความสำเร็จจำนวน แปดร้อย คน จะมีสิ่งที่เหมือนเหมือนกันนั่นก็คือ เขาจะใช้เวลาหรือพลังงานในการย้อนทบทวนถึงความล้มเหลวและแก้ไขมันให้ดีขึ้น ไม่เดินหนีเพื่อลองสิ่งใหม่ๆ เนื่องจาก เห็นความล้มเหลวเป็นขั้นตอนเล็กๆ และจำเป็นในกระบวนการเพื่อ บรรลุเป้าหมาย พูดง่ายๆคนที่จะ success เนี่ยมันต้องเคยล้มเหลวมาบ้างแหละ ฉะนั้นถ้ายังกลัวที่จะแก้ไขก็ไม่มีวันที่จะเดินไปข้างหน้าได้ หรือใครที่กลัวที่จะล้มเหลวก็ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นั่นเองครับ อันนี้เป็นนิสัยของ คนที่อยากจะมีนิสัยที่เข้มแข็งนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ก็คือการอดทนรอคอยนะครับ แม้จะต้องการ มากสักเพียงใด แต่ก็รอได้ รอเป็นแบบเนี้ยก็จะทำให้เป็นคนที่ มีจิตใจที่เข้มแข็งได้นะ มีจิตใจที่เข้มแข็งในการรอนะ ก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างนั่นเอง สาม ครับ สามารถ ควบคุมอารมณ์ ทั้งๆที่มีคนมายั่วอารมณ์ให้เรารู้สึกโกรธหรือมาหยาบคายใส่แบบเนี้ย อันนี้เป็นลักษณะของคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะ พูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะใจดียิ้มแย้มกับคนที่มาหยาบคาย ที่มาทำสิ่งที่ไม่ดี ที่มายั่วกวนประสาทแบบนี้นะครับ เมื่อผู้คนปฏิบัติต่อคุณไม่ดีนะ จนบางครั้ง พยายามมองข้ามหัวคุณไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจ จะยอมให้คนอื่นเดินข้ามหัวพวกเขาไปได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเมื่อพวกเขาหยาบคายใส่แล้วเราต้องทำเช่นเดียวกันกับเขานะครับ แต่ต้องลองปฏิบัติต่อคนที่หยาบคายกับเราด้วยการเมตตากลับไป นั่นคือสิ่งที่ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยสามารถที่จะกระทำได้ พูดง่ายๆมาไม่ดีกับเรา แต่เราก็ยังคง ยิ้มแย้ม แล้วก็ยังดีกับเขา ต่อไปนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะ คนจะมายี่ยวนกวนประสาทยั่วอย่างไงเราก็ยิ้มแย้มกลับเท่านั้นเองครับ ข้อสี่นะครับ การที่เก็บกดความรู้สึกเชิงลบหรืออารมณ์เชิงลบของตัวเองไว้ได้ พูดง่ายๆก็คือ เป็นคนที่สามารถควบคุมความรู้สึกลบอารมณ์เชิงลบของตัวเองให้อยู่หมัดได้นั่นเอง เพราะว่าอันนี้คือการพัฒนานะครับให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นแล้ว ในสภาวะที่เกิดมาจากประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ก็มีบางสภาวะที่จะมีอารมณ์เชิงลบนะครับ จิตตกอะไรแบบนี้ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งก็สามารถที่จะควบคุมสภาวะ เอาอันนั้นไว้ได้หรือกดกดสภาวะเอาอันนั้นไว้ได้นั่นเองครับ ก็คือ มนุษย์โดยปกติทั่วไปนะครับ มนุษย์เราก็มีทั้งรักโลภโกรธหลง หรือไม่พอใจบ้างในบางสถานการณ์ แต่การที่ต้องเผชิญกับอารมณ์เชิงลบของตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายความแข็งแกร่งของจิตใจถึงบอกว่าคนที่สามารถควบคุมสภาวะจิตหรืออารมณ์เชิงลบออกมาไว้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ก็ถือเป็นหนึ่งข้อที่เราควรที่จะพัฒนาในการที่จะควบคุมอารมณ์เชิงลบต่างๆของเรา เมื่อบางครั้งเราถูกกระทบด้วยการพูด กระทบกระเทือนในมิติต่างๆนั่นเอง เพราะว่าการที่เรามีจิตใจที่เข้มแข็งเราสามารถที่จะควบคุมสภาวะเชิงลบของเราได้ แต่ถ้าควบคุมมันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วมันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่จะแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับ อารมณ์เชิงลบสามารถทำให้คุณหลงทางหรือหลงจากทิศทางที่คุณเลือกได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เช่นเดียวกับอารมณ์เชิงบวกก็อาจทำให้คุณมั่นใจและหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วอารมณ์เชิงลบเชิงบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนั้นสามารถที่จะควบคุม control ไม่ให้ความรู้สึกเหล่านั้นแสดงออกไป เช่นอารมณ์เชิงลบแบบนี้นะครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ ห้า วิธีทำให้จิตใจเข้มแข็งนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ใครๆก็เคยเราทำพลาดนะครับ แต่ว่าพลาดแล้วลองใหม่ พลาดแล้วเริ่มใหม่ พลาดแล้วทำใหม่ โดยไม่เคยหวาดกลัวกับสิ่งที่ทำผิดพลาด เพราะเราคิดดีพิจารณาดี ทำแล้วพลาดแล้วก็สามารถที่จะทำใหม่ได้นั่นเองครับ จากการสำรวจบุคคลที่ประสบความสำเร็จประมาณ แปดร้อย คนนะครับ จะมีสิ่งที่สำคัญเหมือนๆกันนั่นก็คือ การใช้เวลาและพลังงานในการย้อนทบทวนถึงความล้มเหลวและแก้ไขมันให้ดีขึ้นนะครับ ไม่เดินหนีเพื่อลองสิ่งใหม่ๆ เนื่องจากความการเห็นความล้มเหลวเป็นขั้นตอนเล็กๆ และจำเป็นกระบวนการในการบรรลุเป้าหมาย ฉะนั้นถ้ายิ่งกลัวที่จะแก้ไขก็ไม่มีวันเดินไปข้างหน้าได้นั่นเองครับ พูดง่ายๆว่าคนที่จะมีจิตใจเข้มแข็ง ก็ต้องทบทวนกับสิ่งว่าตัวเองทำผิดทำถูกอะไร แล้วก็ปรับปรุงให้ถูกต้องอยู่เสมอนะครับ อันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจคุณเข้มแข็ง สรุปง่ายๆนะครับ ห้า วิธีที่ทำให้จิตใจเข้มแข็งประกอบไปด้วยอะไรครับ เป็นคนที่สามารถลุกขึ้นสู้ได้ทุกยก ทุกครั้งที่พ่ายแพ้นั่นเองครับ ข้อต่อมานะก็คือสามารถที่จะใจดียิ้มแย้มแจ่มใสกับคนที่หยาบคายประพฤติไม่เหมาะสมกับเราแบบนี้ ถ้าเรายังฝืนใจข่มใจได้ก็แสดงว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งครับ คนที่สามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบของจิตให้อยู่ normal อยู่ปกติได้นะครับ ถ้าเกิดควบคุมไม่ได้ก็ ก็ ก็จะไม่ ก็จะเป็นถือว่าเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ข้อต่อมาก็คือ ข้อนี้หมายความว่าทุกๆครั้งที่เราพลาดเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะลุกขึ้นใหม่ได้ในทุกๆครั้งเลยทีเดียวนะ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ก็หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยบางสิ่งบางอย่างต้องรอคอยนะ ถ้ารอคอยได้ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีสูง แล้วก็จะทำให้เรานั้น ประสบความสำเร็จหรือสำเร็จมากขึ้น สอง เท่า สาม เท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการอดทนรอคอย แม้เราจะมีความต้องการมากสักเพียงใดนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำที่ทำให้บ่งชี้ว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ ห้า วิธีทำให้จิตใจเข้มแข็ง ก็เชื่อว่าถ้าท่านผู้ฟังลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ จะทำให้จิตใจนั้นเข้มแข็งกว่าเดิม มีพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆ หรือความรู้สึกทัศนคติมันมาจากภายในนะ แล้วมันก็ส่งออกไปภายนอกเท่านั้นเอง ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ห้า วิธีทำให้จิตใจเข้มแข็ง ถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วยังมีข้ออะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ห้า วิธีทำให้จิตใจเข้มแข็ง